การวิเคราะห์เป้าหมายในส่วนที่5นะครับก็เป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อเป้าหมายเฉพาะ การลงทุนเพื่อเป้าหมายเฉพาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะในส่วนของที่ เราจะกำหนดนะครับว่าต้องการเงินในอนาคตเท่าไหร่อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป้าหมายอื่นๆตรงนี้เนี่ยผมอย่างเช่นผมต้องการเงินดาว รถยนต์นะครับ จำนวนเงินที่ต้องการใช้เนี่ยถ้าสมมติว่า ตอนนี้เนี่ย เงินดาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 บาท นะครับมีอัตราเงินเฟ้อหรือเปล่าค่ารถยนต์นะครับถ้าหากว่า มีอัตราเงินเฟ้อเนี่ยท่านก็ใส่อัตราเงินเฟ้อแล้วก็ใส่ปีที่คำนวณเข้าไปยอดเงินก็จะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าคงไม่ต้องใช้อัตราเงินเฟ้อแหละ นะครับเราก็กำหนดปีที่ต้องการไปแล้วก็ใส่ เรื่องของจำนวนเงินที่คำนวณหมายเหตุตรงนี้ก็เพื่อไว้ เป็น reminder เท่านั้นเองนะครับเป็นการเขียนเตือนว่าเป้าหมายที่เราคำนวณเนี่ยคืออะไรกรณีนี้ผมใช้ว่ามันเป็น 0% ละกันนะครับคิดว่า 200,000 เนี่ยราคามันคงไม่หนีไปไหนก็ไม่ต้องใส่อัตราเงินเฟ้อแต่ถ้าท่านเป้าหมายของท่านมีอัตราเงินเฟ้อก็ใส่เข้าไป นะครับอย่างอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเป้าหมายและความฝันด้านต่างๆตัวนี้เนี่ยเรากดคำนวณเฉพาะเงินที่ต้องการในอนาคตเท่านั้นเอง เข้าไปดูที่ Control นะครับดูว่าเป้าหมายของเราจะไปขึ้นเป็นยังไง ตัวเป้าหมายอื่นๆนะครับเมื่อสักครู่นี้แหละเงินดาวรถยนต์นะครับก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วว่าท่านต้องการที่ 200,000 บาทในปี 2018 เดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อนะครับในส่วนสุดท้าย เรื่องของการทำ Control Cockpit ว่าเป็นยังไงเป้าหมายอื่นๆไม่มีอะไรมากนะครับแค่ใส่จำนวนเงินที่ต้องการปีที่ต้องการแล้วดูว่ามันมีอัตราเงินเฟ้อหรือเปล่า การวิเคราะห์เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดการมรดก การจัดการมรดกเนี่ยส่วนแรกก็คือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายนะครับหรือว่าผู้รับคำปรึกษาและคู่สมรสเนี่ยมีเป้าหมายอะไรแล้วก็อินพุตเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วดูว่าเขามีพินัยกรรมนะครับมีการจัดการผู้จัดการมรดกหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีพินัยกรรมนั้นเนี่ย ที่ด้านล่างก็จะมีเรื่องของการคำนวณทายาทโดยธรรมให้นะครับว่าเราจะดึงมานะครับทรัพย์สินของผู้วางแผนสินสมรส จำได้ไหมครับตรงสินทรัพย์นะครับในแต่ละตัวเนี่ยเราจะมีให้เลือกใช่ไหมครับว่ามันเป็นสินสมรสหรือว่าเป็นสินส่วนตัว นะครับที่ด้านในนี้ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกว่ามันเป็นสินสมรสหรือว่ามันเป็นสินส่วนตัวนะครับเสร็จแล้วตัวโปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้ครับว่า สินส่วนตัวมีอยู่เท่าไหร่นะครับสินสมรสเป็นเท่าไหร่ แบ่งออกมาแล้วเนี่ย มูลค่ากองมรดกก็คือว่าตัวเลขนี้หาร2ใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วยสินส่วนตัวของเราเข้าไปเสร็จแล้วก็ แบ่งออกมาเป็นทรัพย์มรดกนะครับว่าคู่สมรสเนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะครับถ้าแบ่งออกมาแล้วเนี่ยคู่สมรสได้เท่าไหร่ลูกนะครับจะได้เท่าไหร่ ลูกแต่ละคนบิดามารดาจะได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ย การคำนวณก็จะเป็นการคำนวณแบบทายาทโดยธรรมออกมาให้นะครับก็ท่านก็มาวิเคราะห์ดูว่าถ้าหากว่าเขามีเป้าหมายอยู่ด้านบนว่าต้องการแบ่งให้ลูกทั้งสองคนเท่าๆกันแต่พอแบ่งออกมาแล้วอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับว่าแต่ละส่วนมันถูกแบ่งออกไปก็สามารถที่บอกว่าบันทึกคำแนะนำนะครับแบ่งทรัพย์ ให้แก่ทายาทโดยธรรมนะครับการแบ่งทรัพย์ให้แก่ทายาทโดยธรรมไม่เป็นไปตามความประสงค์ก็ควรจะจัดทำพินัยกรรมและก็แต่งตั้งผู้จัดการมรดกตรงนี้เนี่ยก็จะไปขึ้นอยู่ในส่วนของ Report นะครับที่เป็นอินโฟกราฟิกให้ดู ก่อนที่จะเข้าไป Report นะครับท่านยังเหลืออีกหนึ่งหัวข้อนะครับก็คือเรื่องของ Control Cockpit เดี๋ยวได้มาต่อกันในส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของ Control Cockpit กันอีกในไฟล์ต่อไปครับ